สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งด้วยนะครับ และท่านผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ขอรบกวนขอความเมตตากรุณาช่วยกดติดตามหรือว่า Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในเดือนนี้ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสี่มกราคมนะยังโคจร โคจรอยู่ในภพที่ห้าของดวงชะตาคือภพปุตตะนะการเริ่มต้นใหม่ นะการต่อสู้การเขาเรียกว่าเริ่มอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับปุตตะเนี่ยบุตรบริวาร อยู่ในเรือนพฤหัสนี้ถือว่าดีทีนี้พอดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีมังกรซึ่งเป็นภพอริ อริก็อุปสรรคปัญหาชัดเจนนะ ดาวเสาร์เจ้าเรือนอริเป็นเกษตรดาวพฤหัส ดาวศุกร์ดาวพุธมาหมด <laughs> มาหมดทุกดวงนะเข้าสู่ภพอริทีเนี้ยอริคือการต่อสู้แข่งขันอุปสรรคปัญหา ก็ต้องเจอนะถึงคราวเจอมันก็ต้องเจอแต่ทีเนี้ยต้องบอกว่าดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริเนี่ย เป็นเกษตร เรือนทุสถานภพเนี่ยอริมรณวินาศ ถ้าดาวเจ้าเรือนเกษตรเขาอยู่เนี่ย ก็ถือว่าไอ้โทษทั้งหลายเนี่ยก็บรรเทาเบาบางลง นะครับบรรเทาเบาบางลงเพราะว่าความเป็นเกษตรเนี่ยมันแปลว่ามั่นคงยั่งยืน ทีนี้ ภพที่หกภพอริเนี่ย ต้องอย่าลืมว่าลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นปัสสาวะราศีปัสสาวะราศีคือสัตว์สี่เท้าสัตว์ใหญ่นะครับเมษพฤษภสิงห์เนี่ยนะมีเพื่อนอยู่สาม นะมีเพื่อนอยู่สามราศีเนี่ยปัสสาวะราศีเนี่ย ปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมกูลอริเขานะ อริก็แสดงว่าดาว นะครับ ภูมิภูมิคืออังคารศุกร์เกาะ พระจันทร์แล้วก็ศูนย์ศูนย์นี่คือสุริยะนะ ฉะนั้น ใน ภพอริเนี่ยมีดาวที่ได้อุดมเกณฑ์ถึงสองดวงนะครับคือดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของตัวเองกับดาว ศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนกัมมะอ่าโทษโทษที สหัชชะกัมมะอ่าสหัชชะกับกัมมะ เกี่ยวกับเรื่องงานครับ เกี่ยวกับตัวตนตัวตนก็คือดาวอาทิตย์นะเจ้าเจ้าเรือนการงานคือดาวศุกร์นะตัวเองกับงานเข้าสู่เรือนอริ ก็เป็นช่วงที่จะต้อง เผชิญอุปสรรคปัญหานั่นแหละแต่ มองในแง่ของเรื่องการเริ่มต้นการทำการแข่งขันการต่อสู้ จะได้รับชัยชนะ นะเพราะอะไรเพราะเป็นอุดมเกณฑ์นะ สองดวงได้อุดมเกณฑ์สองดวงและดาวเจ้าเรือนอริอย่างที่บอกอะดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นเกษตรอยู่แสดงว่า เป็นการต่อสู้แข่งขันที่จะได้รับความสำเร็จนี่สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็เป็นเป็นพิเศษนะคือพวกเมษ พฤษภสิงห์เนี่ย จะจะได้เปรียบตรงเนี้ยคือเข้าเรือนอริ กลับดีนะแต่ก็ไม่ได้ทุกดาวนะ อาทิตย์ดี ศุกร์ดีทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของดาว อาทิตย์กับดาวพุธนะอาทิตย์กับพุธเป็นคู่การงานอยู่แล้วคู่วิชาการ นะครับ ดาวพุธคือเจ้าเรือนการเงิน ดาวพุธคือเจ้าเรือนลาภะ โคจรเข้าสู่ราศีมังกร นี่ ในเรื่องของคู่ดาวเนี่ยถือว่าใช้ได้เพราะอาทิตย์ เป็นมิตรกับครูนี่ เป็นมิตรกับพฤหัสเป็นคู่สมพลกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นอุดมเกณฑ์ทั้งคู่เป็นคู่การงานกับดาวพุธ และก็เป็นคู่ธาตุกับดาวเสาร์ แสดงว่าตัวของท่านเองเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนคู่ธาตุ ไม่ธรรมดา นะครับ แต่ต้องบอกว่าดาวอื่นเนี่ย เมื่อมาเจอดาวอาทิตย์แล้วเนี่ย บอกได้เลยนะครับดาวอื่นจะลด ค่าลงไปเพราะว่าเมื่อดาวที่มาอยู่รวมกันร่วมราศีกับดาวอาทิตย์เนี่ย ดับ ยกเว้นพุธกับศุกร์เนี่ยต้องดูที่องศา นะต้องดูที่องศา ว่าองศาเนี่ยจะมีช่วงช่วงประมาณวันที่ยี่สิบกว่าๆเนี่ยแหละที่ที่พุธกับศุกร์เนี่ย จะดับ คือดับแป๊บเดียวเพราะว่าพุธกับศุกร์เป็นพระเคราะห์วงในนี่แต่เสาร์กับพฤหัสแน่นอนเป็นพระเคราะห์วงนอกฉะนั้นดับนะครับ ดับก็ด้อยค่าลงไปทีนี้ก็อย่างที่บอกอ่ะ ตัวที่ไม่ดับก็คือตัวท่านก็คือพระอาทิตย์อ่าฉะนั้นก็ถือว่าโอเคและดาวอาทิตย์เข้าสู่ ราศีอริภพอริเนี่ย ได้อุดมเกณฑ์ฉะนั้นก็ถือว่าโอเคแหละเดือนนี้ ตัวของท่านต้องพึ่งตัวเองต่อสู้แข่งขันชิงชัยได้รับชัยชนะนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคเลยแหละนะและเดี๋ยวพอสิบสามกุมภาเนี่ยดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายไปแล้วเนาะและดาวพุธดาวศุกร์ก็จะไปตามไปด้วยนะคลอเคลียร์กันไปนะครับสามดวงทีเนี้ยก็อย่างที่บอกคู่คู่คู่เนี่ยไม่ได้ขัดแย้งกันมากอาทิตย์ก็เป็นคู่ธาตุกับดาวเสาร์ใช่ไหมพุธศุกร์ก็คู่ธาตุน้ำนี่ คือมันวุ่นวายแน่นอนอ่ะ คู่ธาตุไฟเจอคู่ธาตุน้ำแล้วมาอยู่ในเรือนธาตุดินเออนะและธาตุและดินเนี่ยก็มีดาวพฤหัสอยู่นะดาวพฤหัสก็อยู่แต่ก็อย่างที่บอกเสาร์กับพฤหัสเนี่ยตีไปเลยว่าดับหลังวันที่สิบสี่มกรานะครับร่วมราศีปุ๊บดับปั๊บ แต่พุธกับศุกร์เนี่ยต้องดูวันเพราะต้องดูองศา อาทิตย์เนี่ยเดินวันละหนึ่งองศา นะ วันละหนึ่งองศาฉะนั้น ช่วงราวๆวันที่ยี่สิบไปแล้วเนี่ยพุธกับศุกร์เนี่ยอยู่ใกล้กับพระอาทิตย์ไม่เกินห้าองศาสี่องศาเนี่ยมีโอกาสดับ นะครับก็ภพอริก็ถือว่าโอเคอะ มองว่าเรื่องดีนะแน่นอนมันไม่ง่ายแข่งขันต่อสู้เอาชนะอุปสรรค แต่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วนะ ชอบอะไรที่มันท้าทายชอบอะไรที่มันต้องแข่งขันชอบอะไรที่มันต้องต่อสู้ก็ถูกต้อง นะถูกต้อง ดาวอังคารนะโคจรเข้าภพสุภะเป็นอริเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการ เดินทางเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะมีความมั่นคงดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนสุภะเป็นเจ้าเรือนพันธุและโคจรไปเกษตร มีคนช่วยเหลือในเรื่องของหลักทรัพย์ นะครับพันธุเนี่ยเกี่ยวกับหลักทรัพย์เลยบ้านรถที่ดินอสังหาอะไรต่างๆนะครับหรือหลักทรัพย์ที่เป็นเงินเป็นทองด้วยแต่ก็เป็นลักษณะที่เป็นทรัพย์คงที่มันไม่ใช่ทรัพย์แบบว่าไม่ใช่เงินสดที่เป็นหมุนเวียนนะครับแต่เป็นทรัพย์สินที่ท่านมีเนี่ยแหละ โคจรไปเกษตรทีนี้พอโคจรไปเกษตรปั๊บเนี่ยนะ มันอยู่ในภพสุภะด้วยสุภะนี่คือความสำเร็จนะผู้หลักผู้ใหญ่คนช่วยเหลืออ่านะมันก็โอเคฉะนั้นตรงเนี้ยมันยังดีอยู่ฉะนั้นอย่าไปกลัวนะครับอย่าไปกลัวและในภาพรวมก็อย่างที่บอกอ่ะยังไงคุณต้องมีคนช่วยงานเพราะว่า ดาวพระราหูเนี่ยมาจากภพปัตตนิโคจรมาอยู่ในภพกัมมะปัตตนิกัมมะนะ ก็จะมีคนมาคอยช่วยงานแต่ไม่ได้ช่วยอย่างเดียวนะ วุ่นวายด้วยนะเพราะว่าราหูอยู่เรือนไหนอ่ะ เรือนนั้นต้องมีปัญหาจะวุ่นวายจะเขาเรียกว่าราหูเนี่ยเหมือนจอมเขย่าอ่ะจอมปั่นป่วนอ่ะพอไปอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยงานของท่านก็จะปั่นป่วนก็คือมีคนช่วย แต่ก็มาทำให้อะไรต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปอะไรที่มันเคยคุ้นชินคุ้นเคยกับระบบ งานเดิมๆของท่านเนี่ยพอเจอหุ้นส่วนใหม่เข้ามา เปลี่ยนแปลงหมดทั้งคนทั้งระบบทั้งอะไรมันก็จะวุ่นวายตรงนี้นะครับแต่ทิศทางอ่ะมันก็โอเคอยู่มันไปได้อยู่นะครับยังไงก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ยังดีกว่าหัวเดียวถูกไหมมีคนมาช่วยอ่ะมันดีกว่านะครับรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับคู่รักคู่ครอง นะราหูมาจากภพปัตตนิก็แปลว่าคนรักแปลว่าคู่ครอง สามีภรรยาทั้งหลายนี่แหละนะแฟนกัน ก็อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานของท่านในทางใดทางหนึ่งซึ่ง มันก็ส่อไปในทางเรื่องของความ วุ่น นะแต่ก็คิดว่ามันมันน่าจะผ่านไปได้คิดว่ามันน่าจะผ่านไปได้เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรือนร้ายนักนะแต่ราหูเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรือนร้ายทีนี้ต้องดูด้วยนะถ้าท่านที่เกิดวันศุกร์เนี่ยลัคนาราศีสิงห์นะถ้าเกิดวันศุกร์เนี่ยอาจจะวุ่นวายกับคนอื่นเขาหน่อยเพราะว่าพระราหูเนี่ยเป็นกาลกินีเดิมนะฮะคนเกิดวันศุกร์เนี่ย ราหูจะเป็นกาลกินีฉะนั้นก็อาจจะวุ่นวายกับคนอื่นเขาแต่ถ้าถ้าคนเกิดวันอื่นอาจจะไม่เป็นอะไรนักนะครับ ดาวพระเกตโคจรเข้าสู่ภพพันธุเอออันเนี้ย อันนี้สำคัญนะ เออเขาเรียกว่า ดาวพระเกตเนี่ยเป็นเรื่องของจิตวิญญาณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องของอะไรที่มันมันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นะ บวกกับ ความเขาเรียกว่า ความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะครับทีนี้เรือนพันธุเนี่ยมันเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย ฉะนั้น วันที่ยี่สิบมกราคมดาวพระเกตโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกเนี่ยเรือนพันธุเลยนะ พันธุก็บ้านที่อยู่อาศัยก็ ท่านที่ ศรัทธามีความเชื่อในเรื่องเจ้าที่เจ้าทางในเรื่องของวิญญาณบัมพบุรุษหรือเทพเทวดาทั้งหลายเนี่ยนะ ก็หันมาสนใจ บ้านใครมีศาลพระภูมิมีเจ้าที่มีศาลตายายมีตีจูเอี้ยะนะ ต่างๆนานาเนี่ยก็ ดูแลดูแลซะหน่อยนะเพราะดาวพระเกตมาละพระเกตก็เกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณ หมายถึงก็ต้องมาวนเวียนอยู่ใน อาณาเขตภายในบ้านเรือนของท่านเกี่ยวกับครอบครัวของท่านอะไรเงี้ยฉะนั้น ก็ทำไปไม่เสียหายนะสำหรับท่านที่ ตั้งแต่หิ้งพระในบ้านตั้งแต่เนี่ยจัดซะหน่อยเพราะนี่มันก็ช่วงใกล้ปีใหม่นะส่วนใหญ่เนี่ยบางทีเราจะไปทำตอนสงกรานต์ถูกไหมอันนี้ปีใหม่ตามหลักสากลเราก็ ถือโอกาส ทำความสะอาดจัดหิ้งพระ ศาลพระภูมิศาลตายายตีจู้นะอะไรต่างๆนานาก็ ก็ทำไปถ้าสะดวกนะอันนี้ก็คือคำแนะนำเฉยๆนะครับ เชื่อหรือไม่เชื่อใช้วิจารณญาณของท่านเองนะแต่เนี้ยผมตีความไปตามดาวว่าพระเกศมันเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นวิญญาณธาตุเมื่อเข้าสู่เรือนพันธุมันเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย นะบางทีอาจจะได้ โชคลาภอ่าเพราะอะไรเพราะนี่เป็นเรือนอังคารเป็นเรือนพระอังคารพระอังคารไปอยู่ไหนไปเป็นเกษตรภพสุภะเนี่ยสุภะก็เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหมือนกัน นะก็ ในเรื่องของถ้าเป็นเป็นคนก็คือผู้หลักผู้ใหญ่อะแต่ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แนว เทวดา ผู้ที่คุ้มครองดวงชะตาของเราอยู่ นะครับก็ ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันในภาพรวมนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนมรณะกับเจ้าเรือนปุตตะ ก็ เข้ามาเป็นอริแบบนี้เนี่ยท่านอาจจะต้องดูแลสุขภาพสักนิดหนึ่งนะครับสุขภาพนะเพราะว่าดาวพฤหัสจริงๆดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ไม่เสียหรอก เพราะ คืออยู่ในภพเสียภพอรินะ แต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวธาตุดินพอมาอยู่ในราศีธาตุดินก็ถือว่าโอเคแต่ด้วยความที่ว่าท่านหักโหมงานหนักช่วงนี้ต้องต่อสู้แข่งขันงานอะไรเนี่ยวุ่นวายไปหมดฉะนั้นก็ สักนิดนึง นะดูแลสุขภาพสักนิดนึงแต่โดยภาพรวมก็น่าจะผ่านไปได้นะครับอุบัติเหตุไม่มีละพ้นปีใหม่มานี้ใสเลยระวังในช่วงก่อนปีใหม่สักนิดนึงนะครับ ช่วงวันที่ ยี่ก่อนวันที่ตั้งแต่วัน ก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอ่ะจริงๆก็คือให้ข้ามปีมาเลยนะมัน มันต้องระวังอยู่แล้วฉะนั้นก็ขอให้ขับรถขับราเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ใช้ความระมัดระวังตรวจเช็คด้วยบางครั้งมันไม่ได้เกิดในเรื่องของอุบัติเหตุแต่บางทีมัน รถเสียรถอะไรเงี้ยมันมันทำให้ล่าช้าเสียเวลา นะครับ ยังไงก็ขอให้ เดินทางไปไหนนะครับ ไปทำบุญไหว้พระที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับลัคนาราศีสิงห์อ่ะก็สวัสดีปีใหม่กันตรงนี้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวดวงประจำปีก็จะทำให้ ตามมาติดๆแล้วกันนะช่วงนี้ภารกิจก็ค่อนข้างเยอะต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับยังไงคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ